เด้อให้ประคับประคองสังขารวิญญาณของลูกของหลานเด้อผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องผู้ขาวสะอาด บ่มีมลทินขอจง เจ้าแม่จุฬามณีจงประคับประคอง บุญบารมี บารมีเก่าบารมีแต่อดีตศาสตร์ปัจจุบันศาสตร์ขอประคับประคองสังขารวิญญาณลูกหลานให้ประคับประคอง <coughs> ขอเจ้าแม่จุฬามณีประคับประคอง สังขารวิญญาณลูกหลานสิอยากเขา ให้ร่ำอวยพรถวายกะขอให้ประคับประคองสังขารวิญญาณลูกหลานเด้อ ให้ตลอดปลอดภัย ให้คิวให้เที่ยง ให้เที่ยงธรรมขาวบริสุทธิ์สะอาดผ่องใส บ่มีมลทิน
นะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับน้องนุกนะครับคนมีเซนส์นะครับกำลังนั่งสมาธิเพื่อจะขอเลขเด็ดๆขอโชคขอลาภให้กับ FC ทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เสียงเบาๆนะครับเพื่อจะให้น้องนุกเนาะ จะได้ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆให้กับ FC ทุกท่านนะครับผมใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุเด้อก็ขอให้ทุกคนรวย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 ต้อนรับวันสงกรานต์นี้นะครับ นะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้น้องนุกนะครับกำลังนั่งสมาธิอยู่ นะครับผมก็จะขออนุญาตใช้เสียงเบาๆใช้เสียงเบาๆนะครับดูนะครับคุณผู้ชม จับตาดูดีๆนะครับ จับตาดูดีๆนะครับคุณผู้ชม จับตาดูดีๆนะครับห้ามกระพริบตาไปไหนเด้อ สาธุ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  ห้ามกระพริบตานะครับห้ามกระพริบตานะครับ สาธุสาธุ ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้น้องนกนะครับกำลังนั่ง สมาธิอยู่นะครับ เป็นองค์ปู่นาคราช ปู่นาคราชสิงร่างน้องนก สาธุสาธุนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆกันเด้อ
บุญกุศล ลงมา ประคับประคองสังขารวิญญาณลูกหลานประคับประคองสังขารวิญญาณลูกหลาน เพิ่นอยากร่ำถวาย โดยบุญญาบารมี องค์เก่ามูลเดิม ประคับประคองขออำนาจบารมีพ่อองค์พ่อบุญกุศล องค์สำเร็จองค์กายสิทธิ์องค์ มีอิทธิฤทธิ์ ร่ำถวายเจ้าแม่ ให้เพิ่นได้ <coughs> มีชื่อเสียงเรียงนามให้เพิ่นได้ศรัทธาเมตตา ให้ศรัทธา ได้ศรัทธาลูกหลาน มากราบไหว้สักการะบูชาสร้างบุญสร้างกุศลบารมี <coughs> จะเข้ามานั่งนี่สิ อ๋อแม่เลย ลูกหลาน น้อยๆอันน้อยๆบริสุทธิ์ผุดผ่อง จะได้น้ออย่ามาลำถวาย จังไดน้อจะเอาหยังน้อ จังไดน้อนี่น้อ สาธุขอองค์ปู่ศรีสุโธขออำนาจบารมีพระตนน้องพระองค์พ่อเด้อ องค์สำเร็จองค์กายสิทธิ์องค์มีอิทธิฤทธิ์ ลูกหลานมาเลย เจ้าแม่ จุฬามณีเพิ่นสิได้ร่ำถวาย <coughs> ให้ลูกหลานประคับประคองสังขารวิญญาณให้ลูกหลาน จับออก สิ
มีเพลงไหม มีลำโพงไหม ไม่มา ไม่ได้เอามาเปิดในนี้ทีนี้
เจ้าสรุปเด้อเจ้าแม่จุฬามณีเอ้ย เขาลาบประทัดลูกหลาน ประคับประคอง
เปิดเพลงพญานาค
แข็งแรง ประคับประคอง เอาถวายบุญบารมี บุญมีบุญบารมีก็ขอ เพิ่นก็อยากรู้อยากเห็นเนาะ เพิ่นมาตั้งใจเพิ่นก็ ได้บุญกุศล อัญเชิญเด้อ เจ้าแม่จุฬามณี จ๋าก็มาสิมา
ต้องเปิดเพลงไหม
จ๋าก็มาบอกสิจ๋าจะเอาอะไร
เปิดเพลงพญานาคบอก
ก็มาบอก
อ๋อต้อง
จ๋าก็ลงมาใกล้ๆเลยมาบอกสิ อ๋อ บอกอยากจ้ามันหยังเนาะเจ้าแม่เอ้ยก็บอกลูกบอกหลานมาตัว จังไดเนาะจังไดก็บุกของมันหยังเนาะ ไปจังไดเนาะเจ้าแม่เอ้ย ว่าจังได ลูกหลานอันใจสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง เลือดเนื้อเสือไขขององค์ปู่นี่แหละ ประคับประคองให้อยู่ดีมีแรงให้อยู่เย็นเป็นสุขได้ ไปจังได ถามเพิ่น ท่านอยากร่ำก็บ่เป็นหยังดอก อยากบอกอยากหยังก็บอกลูกหลานมา เพิ่นอยากรู้อยากเห็น อยากบอกอยากจ้าจังไดก็บอกมา ไหนเนาะ จังไหนเนาะ
ผิดพลาดประการใด ขอให้บอกกล่าวให้ลูกหลานได้รู้แจ้ง
รู้แจ้งเห็นธรรมจังไหนเนาะ จังไดเจ้าแม่เอ้ย เขาก็เด็กน้อยอยู่เขาก็ บริสุทธิ์เขา สิบอกว่าจังไดเนาะเจ้าแม่จุฬามณีนี่เนาะ บอกลูกบอกหลานแม่ติ อยากเว้าอยากจ้าอันใดอยากร่ำอยากผ่อนก็บอก <coughs> ลูกหลานก็สิเมื่อยได้ ก็ยังเด็กน้อยอยู่กำลังเรียนหนังสือ ขอ จ้าก็มาถามสิ มาใกล้ๆสิ
ถามก็ไม่ค่อยเป็น
โอ้
ถามไม่เป็นเลย
ขอล่างขอสังขารวิญญาณคืนเด้
สังขารวิญญาณ
อขอล่างลูกหลานคืนเด้อกะซั่นเด้อคันบ่ท่านอยากลงอยากเว้าอยากจ้าอยากอันนี้ก็ ขอสังขารวิญญาณลูกหลานเด้อคืนไป
ค่ะ
เชิญค่ะ อ้าว จ้ามาจับดิ จับก่อน ก่อน จับก่อนเออเอาลูกอ่ะ ขอนะองค์แม่นะขอ เถอะ เป็นไรหรอก สาธุสาธุพ่อแล้วละ สนิทกับหูแล้วแหละบัดนี้เอาสังขารวิญญาณคืนเด้อขอหลังละ สังขารลูกหลานคืนเด้อ องค์แม่เอ้ย เขายังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เขาหลังเขาเรียนอยู่ ทำเด็กก็ดีแล้วละ เมื่อยอยากเขาเมื่อย
ถืออะไรไหม
แกไม่ว่าอะไร
เหรอ
แต่บอก
แกไม่ปวดหลังว่ะ
แต่บอกเมื่อกี้ครั้งเดียวเนาะ
เพราะว่าต้อง
ให้ครั้งให้ครั้งเดียวเนาะ
เขาองค์เขาต้องมีอาจารย์มาด้วยต้อง เขาต้องลงพระองค์พระเขาถึงจะสวม เขาต้องมีอาจารย์มาด้วย
อืม
ถ้าทำนี้เขาจะเหนื่อย เป็นหยังบ่เหนื่อยบ่ เป็นอยากเว้าหยังไงบ่
บ่เว้า
ติ
บ่เว้า
บ่เป็นหยังดอก
เหนื่อยไม่จะลุก
นี่เราจะให้นั่งให้เขานั่งฝึกเฉยๆเพราะว่าจะลงล่างอะไร
สาธุสาธุ
ท่านบอกมารอบนึงแล้วไงเมื่อกี้ ท่านให้รอบนึงแล้ว
ต้องพ่อเขาลงอยู่ได้ต้องพ่อเขาเปิด
อืม ก็ตัวเลขนี่แหละเนาะ
จ้ะ
ห้า นี่แหละเอา
เออนี่แหละ
ตัวเลขที่จุดนี่แหละเนาะ
ตัวไหนครับ
นี่
554นี่แหละ
554นี่แหละตัวที่เพิ่นจุดนี่แหละงวดที่เราได้518 งวดนี้ได้
จ้ะ 554 เออ
554 อ่ะ ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะ
จ้ะไปเสียงเมืองเด้อ
ไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
554เนาะ
จ้ะ554งวดที่แล้วได้518
ครับ
คันซื้อเพิ่มแต้มหนึ่งก็ได้แตกสามโตเลยตัวนี้
เออได้ว่า นั่นบ้านหนองบัวแดงเขา หูเล่นเขาซื้อ 618เขาได้
เขาซื้อเพิ่มขึ้น
ได้ก็
70,000เขาซื้อ618
ได้เท่าไหร่ได้
คือจังว่าได้ 60,000โอ้ได้
70,000เงิน
60,000 ได้ 70,000
70,000 70,000 จ้ะ
อืม
เขาซื้อเพิ่มขึ้น
เขาซื้อเพิ่มเขาซื้อขึ้น
งวดที่แล้วเนาะ
จ้ะงวดที่แล้ว
งวดนี้554
5554
งวดนี้554
จ้ะ554นี่เด้
ไป
คนจุดก่อนเนี่ยเขาได้355เนาะ
อ๋อ ครับ
เลขตัวเดียวกันเลย เพียง
ตัวเดียวกันเลย
เออแต่ว่าเขาซับซื่อๆ
ครับ
แต่มาคนละทางทูบนี่มาคนละทาง
ตัวเดียวกันเลยมาคนละทางแม่น
ทูบบ่ได้ซื้อหันเดียวกัน
554
ซื้อ ถูกนั่นซื้อคนละล้าน
คนละหลังแต่มาตรงกัน
<laughs> แต่ว่าตรงกัน เออดีแฮงเนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลงบ่ครับงวดนี้
ซื้อขึ้นซื้อลงเด้อ
ขึ้นลงบ่ครับ
ซื้อขึ้นซื้อลง
จังหวัดที่เราได้หา18เนาะ
แม่น
เพิ่มแต้มหลักร้อยเป็น 618งวดนี้ได้554
เพิ่มแต้มหนึ่ง 618
ขึ้นเป็น 654ก็ได้
54
อาจจะเป็น654บ่ครับ
แม่นค่อยวางสั่นล่ะ
ครับ
หรือสิว่าจะตองหาก็ได้ เป็นบ่ได้บ่ครับ
แต่ส่วนมาก
เป็นบ่ได้บ่
แต่ ส่วนมากนี่เลขสองตัวนี่เพิ่นบ่ค่อยให้ตรงดอก
อืม
เพิ่นสิลงแต้มหนึ่ง
แบบไหนนะครับ
คันบ่ลงเพิ่นก็ขึ้นอาจสิคือเจ้าว่าเนี่ยอาจสิเป็น6 5 4จังซี่แหละ
ขนาดจับปิงปองยังได้003เลย
แม่น
อันนี้554น่าจะเบิ้ล
เบิ่งน่าสิเบิ่นเนาะ
ครับน่าจะเบิ้ล
น่าสิเบิ่น ถ้าผู้ใดพันเกี่ยวว่าได้คู่ได้หยังได้จะเห็นหยังมีแต่คู่เนี่ยสิเลขสิเบิ่นเด้อ
อืมก็ได้
มันติอัน
6 5
คือก่อนสามตัว
อืม
5 6 4แบบนี้ก็ได้นะครับ
วันนี้เพิ่น554
ขึ้นลงแต้ม
554
ครับมักบ่แม่
มักอยู่ได้แล้วดีอยู่ได้แหละ
ดีอยู่
อืม
เลข554